จากข่าวของอินฟลูเอนเซอร์ดังนะคะ ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเนื่องจากมีการติดเชื้อบริเวณใบหน้า จากการที่เคยฉีดสารเหลว โดยหมอกระเป๋า ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความกังวลเกี่ยวกับการฉีดสารเติมเต็มมากขึ้นนะคะ การติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดจากการฉีดที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาปลอมนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยไม่ได้ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อ sterile ที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าเทคนิคการฉีดที่ไม่ถูกต้องทำให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อโรคเข้าไปยังบริเวณใบหน้า จากการศึกษาวิจัยนะคะพบว่านอกจากการติดเชื้อเนี่ยจะเกิดจากการฉีดสารเติมเต็มต่างๆ แล้ว การติดเชื้อยังสามารถเกิดได้จากหัตถการอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดโบทูลินุมท็อกซิน การฉีดเมโส ลด fat การฉีดเมโสหน้าใส การฉีดเติมไขมันบริเวณใบหน้า การผ่าตัด หรือแม้กระทั่งการสักบริเวณผิวหนังนะคะ โดยหัตถการเหล่านี้เนี่ยสามารถทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะ หากทำด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐาน แล้วก็ไม่มีความสะอาดที่เพียงพอค่ะ การติดเชื้อเหล่านี้นะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องรีบทำการรักษาเพื่อป้องกันการลุกลามไปยังบริเวณข้างเคียงนะคะ โดยหากเป็นรุนแรงมากเนี่ยก็อาจจะต้องทำการผ่าตัดนะคะ เพื่อกำจัดเชื้อออกให้ได้มากที่สุดนะคะ รวมทั้งการเพาะเชื้อเพื่อวางแผนการให้ยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องภายหลังจากการผ่าตัดอีกค่ะ หมอก็ขอขอบคุณนะคะ คุณอินฟลูเอนเซอร์ที่เสียสละกล้าออกมาแชร์ประสบการณ์นะคะทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยเกิดความตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำหัตถการต่างๆ มากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับทุก ๆ ท่านที่ต้องการทำหัตถการเพื่อความสวยงาม ก็อยากจะให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ โดยการเลือกแพทย์เฉพาะทางนะคะ ที่มีประสบการณ์และก็ความเชี่ยวชาญในการรักษานะคะ และเลือกสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะ เป็นสิ่งสำคัญค่ะ